Good morning ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณลภัสด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
มาทำความรู้จักกับ McDonald's สาขาใหม่ล่าสุดนะ
อื
นี่คือสาขา
ม
Again Pattaya ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคุณลภัส
อยู่ตรงไหนใช่ไหม อยู่นี่เลยติดกับ Terminal Twenty One พัทยาเลยนะคะ แบบ location ดีมากวายดีมาก
ใช่คือ เป็น feel ที่แบบว่าจะเดินข้ามมาก็สะดวกนี่
ใช่ ถึงเลยเห็นไหม
สมมุตินะ
เธอไม่ต้องข้ามจริงนะ
เราเดินข้ามมา
มาถึงเลย
ถึงเลยหรือ่ว่าบางทีเราอาจจะแบบว่าตั้งใจจะมาอยู่แล้ว
นี อ่ะ
ที่นี่
ใช่ มีที่จอดรถนะ
ลานจอดรถม
สะดวกสีบายมากใช่
นะครับอาย้ำเลยว่านี่คือพัทยาเหนือตรงข้ามกับศูนย์การค้าเทอร์มินอลชวนพัทยานั่นเองนะครับ
ใช่
แล้วก็วันนี้
บรรยากาศดีไวดี
วันนี้เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมครับเธอเธอสั่งอะไรไปแล้วบ้าง
ใช่ ค่ะ อือหือ ฉันสั่งไปเป็นเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหมแล้วก็ในเฟรนช์ฟรายแน่นอนว่ามาที่แม็กอันดับแรกเลยคือเฟรนช์ฟรายแน่นอนนะคะอืม
ใช่ไหมแล้วก็เป็นฝ่าย เอ อ นะครับอ่ะแต่วันนี้เองเราอาจจะคุยกันแล้ว
ค่ะ
ไม่สนุกมากพอต้องมีแขกรับเชิญ
อืม ใช่
สุดพิเศษคุยกับ่เราเรียนเชิญฮะ
ใช exclusive มาก ๆ เลยนะคะ มา มาคุยกันนะคะ
สวัสดีท่านด้วยนะครับสวัสดีครับเรียน่เชิญนะฮะเอาละครับแล้วเดี๋ยวคุณลภัสดาจะต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการนะค
สวัสดีคะ
ค่ะ
รับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณกิติวันอนุเวสกุลนะคะ หรือว่าพี่วันนั่นเองนะคะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับพี่
อ่า ซึ่ง
ค่ะ
วันครับ
ก็
ค่ะ
พี่วันยินดีด้วยนะเพราะว่าเปิดกันแบบต่อเนื่องมาก
เป็น ค่ะ อ่า
และทำให้พัทยามีสีสันพัทยามีความสนุกพัทยามีความอร่อยพัทยามีความปังความเลิศฮะเพราะที่ไหนมีแมคโดนัลด์ที่นั่นคือปังทุกที่
อ่าฮะ <laughs> ใช่
อู้ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
มากค่ะ
ก็จะคึกคักเนาะ
แล้ววันนี้
ค่ะ
ดูอย่างวันแรก
แต่งตัวเหมือนนัดพี่วันมาเลยครับ
นั่นไงเห็นไหม
ว่าเราจะ
เรา
เรามา
ต้องสลับ
เนี่ย match
ในธีม
สี
กันม
มาก
ใช่ไห
าก match
แมท
มฮะ
กันมากค่ะ
มากๆเหลืองแล้วก็แดง
เจอกันจะรู้ใจนะครับพี่วันครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสาขาที่ทุกคนตั้งตารอคอยมากๆเลย
<chuckles>
ค่ะ
พอรู้ข่าวว่า McDonald's จะมาเปิดที่พัทยาเหนือตรง Again Pattaya ทุกคนตื่นเต้นมากดีใจมากแล้ววันนี้ไม่น่าเชื่อเปิดปุ๊บคนก็
ค่ะ
คนมาเลยใช
คือพากันเข้าเลย
่
โอ้ย
นะครับถามถึงแนวคิดดีกว่าว่าทำไมเราเลือกตรงนี้เป็นจุดแบบแลนด์มาร์คสำคัญเลยครับ
โอ เคค่ะก็ต้องบอกกันว่าสาขาเอ่อ Again นะคะพัทยานะคะ
ค่ะ
แมคโดนัลด์เนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือกับอ่าสถานที่นะคะแล้วก็ location
ค่ะ อ่า location
จุดตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
จุดเลยนะคะในเมืองพัทยานะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเอ่อเราต้องการจะต้อนรับนะคะทั้งเอ่อคนพัทยากันเองนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คิดว่าที่ Again Pattaya เนี่ยค่ะก็จะเหมาะสมมากๆเลยนะคะเพราะสามารถต้อนรับลูกค้าเนี่ยได้
อือหือ
ครับ
ทุกรูปแบบนะคะแล้วก็ตลอดทั้งวัน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
อุ๊ย
ค่ะสาขาเนี้ยเปิดวันแรกนะคะก็เอ่อเราจะเปิดบริการให้กับลูกค้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถมานั่งทานอาหารนะคะที่แมคโด
ครับ
อือหือ
นัลด์เนี่ยได้ตลอดเวลานะคะ
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับสถานที่ด้วยค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าที่ Again เนี่ยเราจะเห็นเลยตั้งแต่เช้านะคะก็จะมีความเคลื่อนไหว
อือหือ
ใช่ครับ
ของ คนนะคะแบบ
ผู้คน
เยอะม
traffic
ออกกำลัง
าก
ดี
กายนั่นนี่เดินจ็อกก้งจ็อกกิ้งคือตรงนี้ผ่านแน่นอน
ใช่ มากแล้วตรง
อือฮึ
ครับ
นี้เนี่ยแหมวงเวียนปาโลมาก็เป็นวงเวียนที่ทุกคนต้อง
เออ
ต้อง
ขับ
อา
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่านนะ
ขับผ่านทุกคน
ครับ
แล้วก็
รู้จัก
ใช่ดังนั้นเนี่ย Again เนี่ยน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็เป็น
ครับ
อะฮะ
location ที่เหมาะสมนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะชาวพัทยานะคะนักท่อง
ครับ
อือฮึ
เที่ยวทุกคนนะคะแล้วก็ทุกๆท่านเลยค่ะถ้า
ค่ะ
แวะผ่านมาแถวนี้นะคะอยากจะขอให้เชิญแวะที่ร้าน
ครับ
McDonald's สาขา Again Pattaya นะคะวันนี้เป็นวันเปิดวันแรกค่ะขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ครับ
ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษค่
อา
นี่เลย
ะ
ของเราในวันนี้นะคะ
ครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าวันนี้ใครที่มา
ลายนี้เก๋ไหม
เก๋มากอือฮึ
ซื้อนะครับสี่ร้อย บาทห้าร้อยท่านแรกนะครับ
ขึ้นไปอือฮึ
คุณจะได้รับเป็นเสื้อ Big Mac สวยๆเก๋ๆแบบนี้กลับไปแน่นอน แต่ว่าย้ำแล้วนะ
ค่ะ
ห้าร้อย ท่านแรกที่เร็วสุดของวันนี้นะครับ รีบตรงมาด่วนเลย ดูไลฟ์แล้วอย่าแบบว่าดูเพลิน
อา
ต้องรีบออกมากัน
รีบมาเลย
จ้
นะครับ ตอนนี้เพิ่ง
เพราะ
า
จะไม่กี่โมง
ว่า
ใช
เอง
ใช่ เพราะว่า
่
เนาะ
ห้าร้อย ท่านนี่แบบแป๊บเดียวนะ
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยคือลูกค้าเปิดแล้วก็แบบเข้ามาเร็วมากนะคะต้องรีบมานะคะ
ค่ะ มีสีดำด้วยนะ
คุณวันบอกว่า
อา
สวย
ตัวเนี้ยสีเนี้ยแรมาก
rare item
เพราะว่าหลาย ๆ ที่คือไม่มีแล
ไม่มีแล้ว
้ วแต่ว่าณวันนี้ที่สาขา Again Pattaya
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับ ฉะนั้นใครอยากจะได้ก็รีบมาด่วนเลยซื้อให้ครบ
อือฮึ ค่ะ
สี่ร้อย บาท ห้าร้อย ท่านแรกนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
และยังไม่หมดนะ วันนี้ยินดีกับคนที่ได้กระเป๋าใบแดง
นี่
เบอร์เริ่มไปเมื่อเช้าเนาะอุ้ยเมื่อเช้า
โอ้ใช่เป็นลูกค้าท่านแรกอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมช็อตนั้นเราจะลงใน TikTok ของ Sanitary Thailand
อันนั้นก็ rare มากเหมือนกัน
ไปดูแลมาก
อือฮึ
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าท่านแรกเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่มาเปิด
ครับ
อือฮึ
การใช้บริการนะคะเวลา
ครับ
เก้าโมงเก้านาทีก็เลยต้องมีของขวัญพิเศษให้กับลูกค้านะคะแต่ทุกๆท่านก็จะได้เหมือนกันนะคะ
อา อือฮึ
ครับ
เนี่ยค่ะก็ถ้าซื้อครบนะคะตาม สี่ร้อย บาทนะคะต่อหนึ่งออเดอร์เนี่ยก็จะได้รับเสื้อ Big Mac ทันทีนะคะ
นะครับ
นะคะมากไปกว่านั้นนะคะนี่สวยๆเห็นไหมก็
อ่ะ ครับผม
ค่ะ
อันนี้เชิญชวนค่ะเป็นช่วงเทศกาลนะคะเราก็เลยทำชุดพิเศษขึ้นมาค่ะเป็น
อืม อา
party set
ค่ะ
อันเนี้ยเป็น bucket นะคะที่เป็นรูปแบบดีไซน์โดยศิลปินมีชื่อนะคะ
ครับ
อ๋อ
เพื่อให้มีความแตกต่างแล้วก็น่ารัก
อืม
ถ้าซื้อเซต party set นะคะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยนะคะก็จะได้กระเป๋า
สำหรับในช่วงนี้ ค่ะ
reusable bag ฟรีไปเลยนะคะก็น่ารักมากค่ะมันก็จะเป็น
อะฮะ ค่ะ
จริงครับ
ถังอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็เป็นถุงใส่ให้อย่างนี้เลย
มีไก่ทอดมีแม็กนักเก็ตนะคะก็
ครับ
อือฮึ
ขอเชิญมาอิ่มอร่อยนะคะ
อือฮึ
ราคาดีมากนะ สามร้อยหกสิบเก้า
ใช่
บาท
ค่ะ
อือฮึ
ก็จะได้รับไปครบเซตแบบนี้แล้วก็
ได้แบบนี้เลย
ถุงย้ำนะคะเมื่อสักครู่ท่านบอกไปแล้วว่าเป็น
อา
reuse ได้
อาเอาไปใช้ต่อได้
เอาไป reuse ใช้กัน เพราะว่าเธอลายเก๋มาก
ใช่
จ้ะ
ใครๆก็รู้ว่าได้มาจาก McDonald's นี่
อันนี้ก็สวยมากใช่
อันนี้ก็ถังน่ารักค่ะน่า
นะครับ
อาไปทำ
รัก
อา
เนาะเป็นลายแบบว่าดีไซเนอร์เขาออกแบบมาพิเศษเลยเห็นคุณวันบอกว่าลายก็จะเปลี่ยนไป
เป็นช่วงนี้ด้วยเป็น คริสต์มาส
เปลี่ยนไปค่ะทุก
อา
ตลอด
ทุกเทศกาลนะคะเราก็จะพยายามหานะคะ
ครับ ค่ะ
รูปแบบใหม่ๆนะคะมาสร้างความตื่นเต้นเพราะว่าถ้าเป็นลายทั่วไปมันก็จะเป็น
กิมมิก
เนาะ
ลายแบบ generic นะคะ
อะฮะ
แต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันมีความสนุกมากขึ้น
แต่ว่า ไม่ได้นี่เลย
ค่ะ
เนาะ
เนี่ยนี่เทศกาลปีใหม่นะคะขอ
ครับ
อืม
ต้องมีปุงปังนะคะ
ต้อนรับเทศกาลปีใหม่
ต้องมีพลุมีไอเออเนี่ยเห็นึไหมมันมีลวดลายมี
อือฮ อา
ใช
สีสัน เอ่
คือบาง
อ
ใช่
คนก็อาจจะสะสม อะไร
ใช่
ใช
อย่างงี้ด้วยใช่ไหม
เลยนะครับ
่ค่ะ
อา
ก็ไปล้างแล้วเก็บไว้สะสมได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้
นะครับ ทีนี้ด้านหน้าตรงนู้นเป็นอีกหนึ่งชุดที่ขายดีเหมือนกัน
โอ้อันนี้
อืม
อันนี้ไม่ได้เลยค่ะเป็นเทศกาลนะคะพอดีช่วงเทศกาลนะคะตั้งแต่
นะครับ ครับ
ค่ะ
ประมาณเดือนที่แล้วจบจนกระทั่งถึงปีใหม่นะคะเรา
อือฮึ
ครับ
มีชุดเทศกาลเราเรียกเทศกาลเนื้อค่ะ หรือ Beef Festival นะคะ
ค่ะ อืม
เราก็จะมีตั้งแต่ Big Mac นะคะ Double Cheese Burger นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Quarter Pounder นะคะ
ครับ
พร้อมอิ่มอร่อยได้ตลอดเวลาเช่น
อา
ครับ
เดียวกันค่ะ ก็ชุดเนื้อเนี่ยมีราคาพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชุดอาหารที่เป็นชุดสุดคุ้มนะคะ
ค่ะ
ครับ
ครบเซต ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกๆท่านมาอิ่มอร่อยกับชุด Beef Festival ของเรานะ
ค่ะ
อุ้ย
คะ
อือฮึ
แล้วคำว่า Big Mac ของที่นี่นะ
อืม
ใหญ่มากเธอดู
ก็คือบิ๊กจริง ๆอือฮึ
ใหญ่มาก
อื ม
ใหญ่แบบใหญ่อ่ะ
แล้วก็เอาใจคนชอบเนื้อด้วยนะคะ
เอออ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู หนึ่งสองนะฮะ
อะฮะ
ใหญ่มากดู คุณผู้ชม ใครจะไปอดใจไหวอ่ะพอบอกว่าต้องมาซื้อ
อืม
Big Mac ที่ McDonald's ปุ๊บนะ ทุกคนจะแบบว่าตาวาวว่าว่าอยากกินกันมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแต่เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ เนาะช่วงนี้เป็นแบบ
ทั้งสองท่านนะคะ จะได้เลือกเลยนะคะ
ครับ
อืม
ว่ามี beef burger ในใจอะไรบ้าง
ครับ คุยแล้วที่นี่นะ
ค่ะ
เอาจริงๆเป็นที่หนึ่ง
อืม
ของ beef burger
ใช่แล้ว
จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือมาสั่งกันด่วนเลยเนาะอ่ะ
อืม
ค่ะ
ย้ำนะครับว่าที่นี่คือ Again Pattaya ตรงพัทยาเหนือนะครับเลยจากวงเวียนโลมามานิดเดียว
อา อา
นิด
เอง
อยู่
เดียวเอง
ตรงข้าม
ติดกับ
ค่ะ
เทอร์มินอล ยี่สิบ เอ็ดนะครับก็
Terminal Twenty-one เลย
ค่ะ
อยากจะให้มากันเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโปรดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ท่านฝากสาขานี้อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะก็ขอฝากนะคะ
ค่ะ
สาขา Again Pattaya นะคะ เป็นร้าน McDonald's นะคะ ที่พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รวมถึง Delivery Service ด้วยเหมือนกันนะคะ การส่งอาหารทางบ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยพร้อมให้บริการนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาอิ่มอร่อยกับเทศกาล beef นะคะ หรือเทศกาลเนื้อของเรา รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราจัดสรรมาเพื่อชาวพัทยานะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกๆท่านเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยท่านครับ เดี๋ยวแบงก์กับคุณพัฒน์ขออนุญาตไปพาทัวร์ตู้หน่อย
ค่ะ
เพราะว่าตู้กด
อา
อันนี้ขอชื่นชมน้องทั้งสองคนก่อน
ที่นี่ ได้เลยฮะ
ค่ะ
เลยเนี่ยเราสามคนรวมกันเนี่ยแมคโดนัลล์
เป็นแมคโดนัลล์ฮะจริง
ใช่เลยเข้ากันมาก
ๆ โดยที่ไม่ต้องแต่งในคนเดียวมา
โอ้โหชนะเลิศ
อืม
เราแชร์ชุดกันมาฮะ
อา
ดีมาก
เหมือนนัดกันเหมือนนัดกันนะคะ
ๆเลย อ่ะเดี๋ยวให้ท่านไปรับแขกต่อเพราะว่าวัน
ไม่ได้นัดค่ะไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดอืม
นี้แขกผู้ใหญ่มาเยอะมากนะฮะ
อ๋อมาก
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะ
โอ
ะ
คะ
เคอ่ะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูตู้กันนิดนึงส่งท้ายเนาะนะครับ
ป่ะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้แบบ location ดีมากนะคะ บรรยากาศดีมาก แค่มานั่งทานเนี่ยก็แบบได้วิวสวย
แต่คุณผู้ชมมีเมนต์อะไรมาบ้างอ่ะ
ๆ อือฮึ
ขออนุญาตอ่านได้ไหมอ่ะ
อ่ะลองไปอ่าน
อ่า มีบอกว่าอยากไปทานแบบคุณแบงค์คุณพัฒน์มาก ๆเลยค่ะ
อ่า
ต้องทำอย่างไรโอเค
มาเลย
ต้องทำอย่างไร
นี่ไง มาเลยวันนี้วันแรกด้วยนะคะรีบมาให้ทันแบบเป็นคน
มาเลยฮะเดินทางมา
ห้าร้อย คนแรกด้วยนะคะ
นะครับ
เพราะว่า เราจะได้ในส่วนของเสื้อนั่นเองอ่าจะต้องซื้อครบ
ถูกต้องฮะ
สี่ร้อย บาทด้วยนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมปิดท้ายตรงนี้เพราะว่าตรงนี้สะดวกมาก ๆ เลยใครที่เดินทางมาถึงแล้วก็จะรู้ว่าตอนนี้
อือฮึ
McDonald's เขาก็คือจะทำให้ทุกคนสั่งอาหารง่ายขึ้นนะครับ
อือฮึ
ก็สามารถมาอยู่ที่ตู้ตรงนี้แล้วก็มากดได้เลยอย่างช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงแบบเช้า
ใช่ ออเดอร์เองค่ะ อือฮึ
ๆ อยู่
อืม
ยังไม่เกินสิบเอ็ดโมงจะมีชุดอาหารเช้าเธอทานมายัง
อ๋อ ยังเลย
เธอต้องสั่งชุดอาหารเช้านะ
โอ๊ยน่าสนใจ
เออเธอต้องสั่งชุดอาหารเช้า ก็เลือกเมนูอะไรต่างๆได้เลยแล้วก็เข้าไปเพื่อสั่งอาหารกันนึกออกไหมึ
อา อือฮ
จะทานนี่ไหม
ทานที่ร้าน
ทานที่นี่แล้วก็สั่งเลย
อา เป็นอาหารเช้า มีมีอะไรบ้างอาหารเช้า
อาหารเช้า อาหารเช้ามีเยอะมากเธอ ชุดอาหารเช้าเธออยากกินอะไรนี่ไง
อา
ช้าเช้ากินโดนัทก็ได้นะแต่กาแฟเราได้แล้ว
อ๋อไม่เอา อ่า
เออ ได้หมดนะ เห็นไหม
อ๋อ อ่าฮะ
สนุก ฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าตรงเนี้ยนอกจากการมาเลือกสั่งแล้วได้เร็วแล้วสนุกกับการกดตู้เพราะว่าเธอจะได้เห็นเมนูทั้งหมดเลย
อืม ใช่ง่ายด้วยนะคะ
นะคะคุณพาเธอชอบกินอะไรที่นี่
ที่นี่เหรอ
ลองเล่าซิชอบกินอะไรที่แมคโดนัลล์
ชอบไก่
ไก่ใช่ไหม
ด้วยแล้วก็เบอร์เกอร์เออชอบทุกอย่าง
เราคือเฟรนช์ฟราย lover มาก
แต่เมื่อกี้แบบกินไปแล้วแบบอร่อยมากเฟรนช์ฟรายอืม
จริง เอ็กซ์แอล ไซส์เบอร์เริ่มไซส์จัมโบ้อ่ะเธอซื้อไปเลยเพราะว่าราคาที่
อ่าฮะ ค่ะ
McDonald's อะดีสุดแล้ว แต่ช่วยฝากด้วยนะกับ
อืม
Beef Festival นะครับเนื้อเน้นๆอร่อยเต็มคำ
อืม
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านก็แนะนำไปแล้วว่าเป็นชุดที่หลายๆคนชอบซื้อตอนนี้เพราะเป็น Festival อยู่นะครับอ่ะ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะมาได้เลยแล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางมากนะคะสำหรับในโซนนี้นะ
นะครับ คุณย้ำอีกครั้งหนึ่งสิว่าอยู่ตรงไหนยังไงคะถ้าจะเดินทางมา
แนะนำ นี่เลยเราอยู่อยู่ติดกับฝั่ง Terminal Twenty One พัทยาเลยนะคะอยู่ใกล้กับวงเวียนปาโลมาเนาะทางที่เราจะไปแบบว่าทางเขาเรียกอะไรนะพัทยาเหนือออกไปนะคะอ่า
ครับ ถูกต้องแล้ว ใช่ครับ
ก็อยู่ตรงมุมเลยนะคะ
เนาะเอาละครับ
ก็ อือหือ
ฝากส่งท้ายกันละกันว่าโปรโมชั่นช่วงเวลานี้วันนี้วันแรกนะครับ
อืม
มาซื้อสินค้าซื้ออาหารซื้ออะไรก็ได้ครบ สี่ร้อย บาท ห้าร้อย
อ่ะ
คนแรกรับเลยนะครับเสื้อ
ต้องรีบมา
Big Mac สวยๆ เอาไปใส่กันแล้วก็ที่สำคัญคือมีชุดไก่นะครับ
สวยอือหือ
ชุดเบอร์เริ่มเลยสามร้อยหกสิบเก้า
อืม
บาท คุณจะได้รับถังใส่ไก่
เป็นอ่า
แล้วก็ยังได้ถุงที่เป็นถุง reuse นะครับเอาไปใช้ด้วยย้ำนะครับว่านี่คือสาขาใหม่ล่าสุดและเปิดแล้วเรียบร้อย Again Pattaya เหนือนะครับขอบคุณมากเนาะวันนี้ฝากทุกท่านมามาด่วนมาวันนี้จะดีมากๆเพราะวันนี้วันแรกเลยครับ
ถุงด้วยอ่าใช่ เราต้องมานะคะอือฮึ ค่ะ
มาประเดิมกันหน่อย
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ไปแล้ว